อีกหนึ่งบูธไฮไลท์ภายในงาน Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 7 นั่นก็คือบูธเทคโนโลยีและนวัตกรรม เก้าอี้ลิฟต์ขึ้นลงรถยนต์สำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น และผู้พิการ โดยบริษัท NR Autoseats จำกัดครบจบในที่เดียวครับ
สื่อจะหาของฝาก
ปีนี้นะครับ NR Autoseats ของเราก็ได้นำนวัตกรรมในการ ช่วยเหลือนะครับ ผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการนะครับ หรือว่าเด็กและคนชราในการเขาเรียกเดินทางนะครับ เดินทางด้วยความสะดวกสบายนะครับ โดยการเรามีตัวกลไกยกเบาะนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ที่สามารถที่จะ ยกลงมาแล้วครับ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปด้วยเองเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ และก็ปลอดภัยนะครับ ในการเดินทางนะครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าไป โรงพยาบาลไปทานอาหาร หรือไปในสถานที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้เราก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับ ที่สามารถตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของการเดินทางนะครับสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ แล้วก็บริษัท NR Autoseats ของเราก็ดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้นำสินค้าหลากหลายนะครับ ที่นำมาแสดงในงาน Friendly Design ในปีนี้นะครับ ก็ จะเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการ เดินทางนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ ทั่วไปนะครับ สามารถ ไปได้ทุกที่นะครับครับผม
บริษัท NR Autoseats จำกัดผู้เชี่ยวชาญเรื่องเก้าอี้ลิฟต์สำหรับขึ้นลงรถยนต์ ครบจบในที่เดียวครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับในงาน Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ 8 ปลายปีนี้ พร้อมกับการประกวดสาวพริตตี้ Friendly Design ครั้งแรกในเมืองไทย แล้วมาพบกันนะครับ
สบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง เมืองไทยเมืองสุขภาพดี เพราะมี Friendly Design สววัยเก๋าสุขสบาย เที่ยวได้ทั่วไทยสะดวกปลอดภัยยั่งยืน มีนางงาม